น่ารักมากค่ะพี่คุยกับน้องด้วยเจตนาบริสุทธิ์
พิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้วยัง ดี เอ็ม มาหาเบียร์
ยอมรับแล้ว ดี เอ็ม หาเบียร์จริงทำเอาพ่อหนุ่มกรรชัยไม่ได้แค่สะดุ้งแต่ขนหัวลุกฟู่กันเลยทีเดียวหลังจากน้องเบียร์เดอะวอยซ์ลั่นกลางไลฟ์เมื่อคืนว่าขนาดพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้วยัง ดี เอ็ม มาหา
แม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วแล้วพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว ยัง ดี เอ็ม มาหาเบียร์กดหัวใจให้แล้วเบียร์ถามหน่อยสิเบียร์เบียร์ผิดอะไรคือโลกความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้
ก่อนจะยอมรับแบบแมนๆเลยว่าส่งจริงเป็นการคอมเมนต์สตอรี่พร้อมยืนยันเลยว่าคุยกับน้องด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์แถมพี่หนุ่มก็ยังเปิดแชททั้งหมดให้ดูด้วยชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
กันกรรชัยยืนยันณเวลานี้เลยว่าไม่เคยคิดเป็นอื่นเลย
อ๋อไม่ไม่มีไม่มีเรื่องชู้สาวแน่นอนครับสาบานครับไม่มีครับ
เพราะพี่หนุ่มก็ยืนการแล้วว่าไม่มีเรื่องชู้สาวอย่างแน่นอน
เปิดข้อความทั้งหมดมาครับนี่คือ ไอ จี ของน้องเบียร์ข้างล่างคุณผู้ชมเห็นไหมฮะวันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าน้องเบียร์ได้มีการโพสต์ภาพภาพหนึ่งออกมาแล้วพี่เห็นว่ามันน่ารัก พี่เลยส่งกลับไปหาน้องว่าน่ารักมากค่ะหลังจากนั้นเราไม่เคยมีการคุยกันอีกเลย
อืม
ถ้าสิ่งที่น้องเบียร์กำลังพูดถึงผมตอบผมให้ได้ว่าสิ่งที่ผมคุยทั้งหมดเรื่องชู้สาวหรือเปล่า
ด้านแพรรี่ไพวันก็ออกมาบอกไม่อยากจะขิงของเธอผู้แค่บอกว่าน่ารักแต่ของเราผู้บอกว่าน่ากินล่าสุดชื่อของพี่หนุ่มกรรชัยนั้นขึ้น เทรนด์ X อันดับหนึ่งแทนเบียร์ไปเรียบร้อยแล้วงานนี้ชาวเน็ตก็พากันเข้ามาเมนว่าเรื่องนี้ต้องเอาพี่หนุ่มมาออกรายการโหนกระแสกับเบียร์และเอาป๋องกพลมาเป็นพิธีกรคงจะบันเทิงไม่ใช่น้อยเพราะคู่นี้เขาหยิกแกมหยอกกันตลอดเลยเรื่องนี้บอกเลยว่าพี่หนุ่มไม่จบง่ายๆเชิญเจ๊มอยร้อยแปดตัวเป็นๆและพจน์อานนท์มาช่วยกันวิเคราะห์ในรายการโหนกระแสเลยทีเดียว
ผมขอโทษพี่พี่พจน์จริงๆนะสมมติถ้าเบียร์ The Voice เขาดูอยู่
อือฮึ
ขอโทษพี่อย่าโกรธผมนะเขาถามว่าแล้วพี่พจน์เสือกอะไร
อ่า ก็พี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
พี่พจน์พี่พจน์จะตอบเขาว่ายังไง
พี่พี่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเหมือนคนทั่วไปไม่ใช่หรอกเพราะว่ามัน
เราเป็นผู้ใหญ่เราอยู่ในวงการมาก่อน
แต่เราก็ไม่ได้ยังไม่ได้ว่าน้องเบียร์อะไรเลยนะ
เออแต่ว่าเราแค่อยากจะแนะแนวทาง
ใช่บอกว่าน้องเบียร์เนี่ยคือพี่จะบอกให้ว่าน้องเบียร์เนี่ยเป็นคนสวย
เออเราก็บอกแบบนี้ซะ อืม
เป็นคนงาม
อืม
แต่ถ้าจะงามจริงๆมันต้องงามแบบมีคุณค่า
ซึ่งเจ๊หมอยก็พูดถูกใจชาวเน็ตมากบอกที่คนเขาสาปไม่ใช่เพราะหนูดังแต่เป็นเพราะหนูไปยุ่งกับแฟนเขาทางที่ดีเคลียร์เรื่องจูบให้จบก่อนอย่าเพิ่งไปรามพาดพิงถึงคนอื่นเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเบียร์เบียร์ผิดหรือไม่ผิดหรือว่าใครให้ข่าวผิดอย่างนั้นไม่ใช่ แต่การที่หนูแบบมีใจให้กับคนมีเจ้าของอันนี้แหละที่คนอื่นเขามองว่าผิด เออหนูจะมามั่นมั่นมั่นหน้ามั่นโหนกว่าแบบว่าหนูโสดหนูจะอะไรกับใครก็ได้แต่หนูต้องละเว้นคนมีเจ้าของค่ะลูก
ฟังแล้วก็นึกถึงคำพูดมดดำคชาภาขึ้นมาเลยพ่อหนุ่มไม่ใช่แค่พิธีกรแต่พ่อคือนักสืบของแท้อ่านเกมขาดแบบทะลุปุโปงขนาดนี้เล่นคนผิดซะแล้วละจ้าหนู
เป็นศัตรูกับใครก็ได้ในวงการบันเทิงแต่อย่าเป็นศัตรูกับหนุ่มกรรชัย
เออ จริง